สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนใดท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มันได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ รายการแรกนะคะพี่ขาจะเป็นพระบูชาจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะนะคะพี่ บูชาหลวงพ่อทวดองค์นี้หนูให้ราคา700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะตามภาพพี่ค่ะ ใต้ฐานเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะมีพศเขียนบอกข้างหลังนะคะพี่นะคะ2497พี่นะคะเป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาหน้าตักนะ หน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วพี่นะคะ4นะคะพี่ขากว้าง4นะสูง5พี่นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นพระ ไม่มั่นใจเป็น พระยุคธราวดีหรือเปล่าพี่นะนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทพี่นะคะ เป็นพระเหมือนพระนั่งนะพี่นะนี่คือใต้ฐานพี่นะคะ เป็นทรงเหมือนพระนั่งนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ คาบก็โอเคพี่ขี้ดงขี้ดินนะได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่900 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รายการจะเป็นพระพิฆเนศพี่900 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นพระบูชานะพี่นะใต้ฐานพี่นะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศพี่นะคะสวยงามมากนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ขาตามสภาพเลยนะนะคะพี่ ภาพไม่ชัด add ไลน์เลยจ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180 จ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคจ้ะพี่จ๋านกคุ้มพี่ขย่ามีกิ่ง500 บาทจ้ะ นกคุ้มขย่ามีกิ่งนะนะคะพี่ ไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านใดปลุกเสกพี่นะคะ500 บาทจ้าอาตะกรุดหลวงพ่อทาพี่เป็นสายนะ ได้มาสภาพนี้พี่700 บาทจ้ะเปิดแบ่งปันนะนะคะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่ตามภาพนะคะ700 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะพี่นะตะกรุดหลวงพ่อทาจ้าส่วนรายการนี้พี่ค่ะจะเป็นตลับสีผึ้งของกุมารหลวงพ่อเต๋คุงทองนะด้านในจะเป็นอย่างนี้พี่900 บาทจ้ะ ตลับสีผึ้งนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อเต๋นะคุงทองนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ขอไปที่900 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ ฝาค่ะพี่นะคะ เป็นสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเต๋กงทองพี่900 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นกล่องกำมะหยี่หลวงพ่อกวยนะเปิดมาด้านในจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เขียนว่าเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม2อะไรเนี่ย2505พี่เป็นเหรียญกลมนะพี่พร้อมกล่องนะ พร้อมกล่องนี่ขอไว้ที่800 บาทพอจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะหลังยันนะพี่นะคะเป็นเหรียญกลมนะคะพี่ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยหลังยันพี่800 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตซูมแป๊บนะพี่นะขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งโอเคจ้ะพี่นะคะ นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้พี่จ๋าพร้อมกล่องนะ800 บาทพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปก็จะใส่กล่องอย่างนี้ไปให้เลยจ้ะพี่นะคะ800 บาทนะส่วนรายการนี้พี่เป็นหนังเสือหลวงพ่อคง วังสับปะรดพี่900 บาทพอจ้ะ เป็นตะกรุดด้านในจะเป็นตะกรุดนะคะพี่ด้านในจะเป็นตะกรุดนะห่อหุ้มด้วยหนังเสือนะห่อหุ้มด้วยหนังเสือพี่นะคะเจ้าของบอกว่าเก่าว่าเป็นหลวงพ่อคงนะพี่นะวังสับปะรดพี่นะคะ รายการนี้900 บาทนะพี่นะนะคะ เปิดแบ่งปันนะพี่นะ900 บาทปลายทาง50 บาทรายการจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่700 บาทจ้ะ มีรอยจานพี่นะคะ ตะกรุด2 อันแล้วก็คัดตุ้มหัวท้ายพี่นะคะ พี่จ๋า700 บาทนะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะแล้วก็จะมีรอยจานพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้าส่วนรายการนี้เป็นเหรียญเรื่อง เป็นกระไหล่ทองหลวงพ่อท่านฉุยพี่พร้อมกล่อง600 บาทพอจ้ะ พร้อมกล่องนะพี่นะเป็นห่วงเชื่อมด้วยจ้ะพี่นะคะ ทำสภาพนะพี่หลังยันนะภาพไม่ชัด add ไลน์โทรหาหนูเลยนะรายการนี้600 บาทพี่นะคะ พร้อมกล่องนะพี่นะพร้อมกล่อง นะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดปากกาพี่นะคะ เขาบอกว่าไม้ทำมาจากไม้ขนุนนะแต่ส่วนตัวแม่ค้าดูไม่เป็นนะจ๊ะพี่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงจ้ะพี่ หมุนก่อน หลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่ทราบหลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อกลวยมั้งไม่รู้ดูไม่เป็นแต่ถ้าหลวงพ่อกลวยต้องเป็นยันตุ๊กตาใช่ไหมจ๊ะพี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อกลวยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าแม่ค้าดูไม่เป็นหรือว่ายังไง เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นมีดของ หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเดิม ไม่รู้ค่ะพี่ <laughs> ไม่รู้นะพี่นะให้700 บาทจ้ะเป็นมีดปากกาจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ เป็นมีดปากกาจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะนะคะพี่ จำหลวงพ่อไม่ได้ค่ะพี่นะคะ700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นงอทั้งเล่มนะพี่นะเป็นงอทั้งเล่มพี่นะคะ สวยงามมากพี่ความยาวนะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ3 ครึ่งพี่นะคะเกือบเกือบครึ่งพี่นะคะ เป็นงอทั้งเล่มพี่นะคะรายการนี้จะพี่ 1,500 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,500 บาทพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะ ภาพไม่ชัด add ไลน์นี่คือสภาพด้านในจ้ะ อันนี้คือสภาพด้านในจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากความสวยไม่ต้องพูดถึงกับพี่นะคะสำหรับมีดด้ามงอเล่มนี้นะ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะเป็นมีดด้ามงอหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ ภาพไม่ชัดไม่มั่นใจยังไงนะพี่นะพี่ add ไลน์หาหนูพี่ 0840659180 จ้ะเม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่500 บาทจ้ะ เม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็น เขาเรียกว่าพระร่วงพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะ เป็นพระร่วงพี่จ๋าเป็นพิมพ์สองหน้าเนื้อจะออกสนิมแดงอย่างนี้จ้ะพี่เนื้อจะออกสนิมแดงมันๆอย่างนี้พี่รายการนี้800 บาทพอจ้ะพี่จ๋าสององค์เลยนะ ก็เปรียบเหมือนสององค์พี่เพราะเป็นพิมพ์สองหน้า นะคะ หายากนะพี่นะนานๆจะมีมาทีนะพี่นะหายากนานๆจะมีมาทีนะพี่นะเป็นพระร่วงเป็นพิมพ์สองหน้า800 บาทจ้ะเนื้อจะออกสนิมแดงนะพี่อีกฝั่งเนี่ยอีกฝั่งจะออกสนิมแดงนะคะพี่รายการนี้800 บาทจ้าส่วนรายการจะพี่จ๋าขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคล500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมาก ตามภาพเลยนะคะพี่นะ500 บาทจ้ะสมเด็จวันนี้มี2องค์นี่คือองค์ที่1พี่ ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกหรือว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะเรียกไม่เป็นพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะองค์ที่1จ้ะพี่จ๋าสวยมันแวว500 บาทจ้ะองค์ที่2ก็ไม่แพ้องค์ที่1จ้ะพี่จ๋าความสวยความงามนะจ๊ะพี่นะคะไม่ทราบพิมพ์เช่นกันพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะ500 บาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้าจะปิด1 2สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมพี่ ปู่ทิมไหมปู่ทิมต่อโค้ดเลข3พี่เนื้อเบามากสวยงามมากพี่นะคะแม่ค้าไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่น่าได้มาสภาพนี้พี่500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อก้นระฆังนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้าพระชัยวัดหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อนะพี่นะพี่นะคะ ตามภาพเลย500 บาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่ไม่มั่นใจว่าเป็นรูปหล่อเขาเรียกนั้นหลวงพ่อกบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะอย่าตามแม่ค้าเลยค่ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จ้า เอาปูเอี่ยมไหม ใช่ไหมทรงไม่ใช่หรือใช่ไม่มั่นใจพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่รายการนี้นะ ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญค่ะพี่เหรียญโบราณนะพี่นะเป็นพิมพ์สองหน้าพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญโบราณเก่าพิมพ์สองหน้านะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดด้านหลังคอกหมูจ้ะ ด้านหลังคอกหมูมีหมูอยู่ทั้งหมด9ตัวพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดไม่ทราบพิมพ์จ้ะ ได้มาคู่กันจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะ เนื้อก็ไม่มั่นใจพี่500 บาทพอจ้า1 2แจ้งได้นะ เป็นอะไรเอ่ยหลวงปู่บุญ เนื้อโลหะพี่500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาท พระนับปกปู่ทิมพี่ไม่ทราบเนื้อพี่ให้วัดใจ500 บาทพอจ้ะ ให้วัดใจแม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะเปิดแบ่งปันพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจากคุณลูกค้าเป็นห่วงเชื่อมนะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ500 บาทเช่นกันจ้า เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจากคุณลูกค้าจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากนะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อกล่อม เป็นเหรียญพ่อกล่อมหรือเปล่าไม่มั่นใจเช่นกันพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นพระยอดขุนพลมั้งหรือว่าพระเทิดขนนก ทรงเหมือนพระเทิดขนนกนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รายการนี้700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นพระพุทธชินราชพี่เป็นพระพุทธชินราชนะ500 บาทพี่ดูเนื้อพี่ดูความเก่าขององค์พระ500 บาทจ้ะพระกิ่งเนื้อเมกะพัดพี่500 บาทพอจ้ะ มีรอยจานนะ มีรอยจานพี่นะคะ500 บาทจ้ะปิดตาชีโบไม่ทราบพิมพ์พี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เป็นพระปิดตาชีโบนะไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะองค์นี้500 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทจ้ะขุนแผนไผ่ผาซีกหรือเปล่าไม่มั่นใจ เนื้อแววมันสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ เนื้อแววมันสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะพระนปก สมเด็จปกโพพี่ขออภัยสมเด็จปกโพ พ่อกลวยหรือเปล่าอันนี้600 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นสมเด็จปกโพนะ ส่วนรายการนี้ปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะรายการนี้600 บาทจ้ะ รายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะสำหรับเหรียญปู่เอี่ยมเริ่มกรอบพลาสติกรับประกันน้ำไม่เข้านะ วัดสะพานสูง600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแม่ค้าไปไวคุณลูกค้าตามไม่ทันนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยจ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ0840659180จ้ะรบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก่อนที่น่ารักทั้งหลายนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ สวัสดีค่ะ